ร้านเต้าคั่วป้าเอียดน่าจะเป็นอาหารหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อในภาคใต้เลยก็ว่าได้ ตอนนี้ผมก็ได้เต้าคั่วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหชอบในความเครื่องเยอะของเขาอะคุณผู้ชมดูดิรวมประมาณ10 กว่าอย่างนะครับแล้วก็ราดน้ำมาด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้เรียกว่าเต้าคั่วนะครับผม โอ้ยกุ้งโคตรกรอบอะ เฮ้ยอร่อยอะ ปกติคนที่นี่เขากินกันกี่จานครับ
ไม่เกิน2 จานค่ะ
ไม่เกิน2 จาน
น้องคงไม่ปกติอะน้องคงไม่ปกติอะ
<laughs>
ป้ามาจากกรุงเทพอด ทำไมอ่ะป้าไม่
กินด้วยกันไหม <laughs> สวัสดีครับกับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD นะครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมที่จังหวัดสงขลานะครับผมและวันนี้ครับผมมาที่เขาเรียกว่าซอยนางงามนะครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับชาวหาดใหญ่สงขลาภาคใต้ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมเป็นโอกาสที่ดีมากครับแนทได้มาเยี่ยมเยียนภาคใต้ก็มี FC หลายคนนะครับคอมเมนต์บอกมานะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยมาหาอะไรกินที่ภาคใต้หน่อยเราก็มีโอกาสได้มาเที่ยวพอดีมาทำธุระกันเรามาเป็นพิธีกรนะรายการอร่อยเหาะ เป็นการจัดงานมากินโชว์นะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็เลยว่างนะครับก็เลยมาเที่ยวกันแล้วก็วันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาหาร้านดีๆร้านเด็ดๆกินกันในจังหวัดสงขลาครับผมวันนี้ร้านที่ผมเลือกครับคุณผู้ชมก็เป็นร้านนี้เลยครับร้านเต้าคั่วป้าเอียดเต้าคั่วเนี่ยเอาจริงผมไม่เคยกินและไม่เคยรู้เลยครับว่าเต้าคั่วคืออะไรมันคืออะไรก่อนเต้าคั่วน่าจะเป็นอาหารหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อในภาคใต้เลยก็ว่าได้ ก็คือตำนานเนี่ย30 ปีนะเปิดมาจังหวัดสงขลาเนี่ย30 ปีนะครับตำนาน30 ปีนี่ผมยังไม่เกิดเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักไปพร้อมๆกันนะครับว่าเต้าคั่วที่นี่เป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการรอช้าครับก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราไปลุยไปดูหน้าตาเต้าคั่วนะครับคุณผู้ชม Let's go ไป ไปคุณผู้ชมไปลุยกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขายแต่เต้าคั่วอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับที่ร้านนี้
มีขนมจีนด้วยครับ
ขนมจีนด้วยเต้าคั่วชามละเท่าไหร่ครับราคาเริ่มต้น 40 บาท
ครับ ธรรมดา 40ครับ ครับพิเศษก็50 บาทครับ
40 ธรรมดาพิเศษ50งั้นผมเอาเป็นธรรมดา4พิเศษ4สั่งไปเลยครับชุดแรกแบบจุกๆธรรมดา40พิเศษ50เป็น8ชามเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารกันคุณผู้ชมแป๊บเดียว มาคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เต้าคั่วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอะไรคือเต้าคั่วเรามาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมนี่ครับผมอันนี้เป็นเต้าคั่วธรรมดานะคุณผู้ชมนี่เขาก็จะมีพวกแตงกวานะครับผมถั่วงอกนะไข่เป็ดนะครับแล้วก็มีเลือดนะครับมีกุ้งแห้ง
กุ้งทอดค่ะ
กุ้งทอดกุ้งทอดไม่ใช่กุ้งทอดแล้วก็มีหมูแล้วก็มีเต้าหู้นะครับผมรวมประมาณ10กว่าอย่างนะครับแล้วก็ราดน้ำมาด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้เรียกว่าเต้าคั่วนะครับผมอันนี้พิเศษก็จะ50 บาทก็จะมีไข่2ลูกแล้วก็เพิ่มเครื่องเข้ามาแบบจุกๆครับผม กินกันเลยนะครับอยากรู้รสชาติแล้วจะเป็นยังไงไปครับคำแรกคุณผู้ชม มา น้ำจิ้มออกแนวหวานๆคล้ายๆอาจารย์ แต่ไม่ใช่ โอ้ยกุ้งโคตรกรอบอ่ะ ได้ยินไหมกุ้งกรอบๆเลยหมูเน้นๆนะครับ ขอบคุณนะครับมีความแบบกรึบๆหมูตรงนี้คืออะไรเหรอครับผม หูใช่ไหมอ๋อมันคือหูกรึบๆโอ้โห มาแบบต่อเนื่องนี่ดูกุ้งตัวใหญ่ กุ้งกรอบอร่อยมาก ไข่เป็ดโคตรอย่างดีอะครับคุณผู้ชม เคยเห็นของแปลกไหมครับปกติ
ก็ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็น <laughs> ปกติคนที่นี่เขากินกันกี่จานครับ
ไม่เกิน2 จานค่ะ
ไม่เกิน2จาน
ค่ะน้องคงไม่ปกติอะน้องคงไม่ปกติอะค่ะ
<laughs> หมดแล้ว1จานนะผม หอยแรงหอยแรง เฮ้ยอร่อยอ่ะอันนี้คือเพิ่มเผ็ดเพิ่มเปรี้ยว น้ำส้มสงขลาน้ำส้มโหนด
จากต้นตาลตะโนดอะค่ะ
โอ้น้ำส้มจากต้นตาลตะโนดสงขลานะราดดูราดดูลองดูไป เพิ่มความแซ่บมันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดเข้ามาแล้วมันอร่อยกินกับหวานนะคุณผู้ชม เข้ากันดีมาก กุ้งเน้นๆ ความกรอบนี้อยากให้ FC ทุกคนมาลองครับ โคตรดีครับผม หมดแล้วครับ2ชาม เรามาลองชามพิเศษดูไหม โอ้ชามพิเศษนะครับผมได้เยอะมากคุณผู้ชมโอ้ชอบในความเครื่องเยอะของเขาอะคุณผู้ชมดูดิแล้วมันมีหลาย texture คุณผู้ชมคือมันมีทั้งนุ่มหนึบกรึบกรอบ อร่อย
ได้ความสนุกในการกินด้วย
ครับผมของแปลกเมืองหาดใหญ่นะครับ <laughs> ของแปลกเมืองหาดใหญ่ครับผม จังหวะนี้ ใครที่ชอบหูผมจะเลียหู ผมจะกินหู เป็นมิติใหม่ๆมากชอบ
เขาไม่เคยเห็นคนกินได้เยอะแบบนี้อะค่ะ
ครับ จริงเหรอครับ
ค่ะ
ที่ภาคใต้นี่ไม่มีคนกินเยอะเหรอครับ
ไม่มีคนกินแบบนี้ค่ะ
<laughs> งงมากแสดงว่าเราเป็นของใหม่มากของแปลกของใหม่ดีใจดีใจ หมดแล้วครับพิเศษ คือพิเศษเขาให้เยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมกินเก่งมากครับมันเลยหมดไว <laughs> นี่มาเที่ยวเขาเรียกว่ามาเที่ยวสงขลาครั้งแรกของผมครั้งแรกในชีวิตนะคุณผู้ชมเมื่อวานไปเที่ยวที่งานมาคือภาพที่เรามีในหัวกับคนใต้เราจะรู้สึกว่าเขาจะดุแต่พอผมได้มาสัมผัสจริงๆนะครับคนใต้ใจดีน่ารักมากคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
เป็นกันเองมากอันนี้พูดจริงนะนิสัยดีมากครับผมน่ารักสุดๆดูแลผมอย่างดีอะครับเมื่อวานอะ
ครับใจ
บอกเลยประทับใจใช่ใช่ใช่ เอาคำนี้คำนี้ โอ้
ปกตินี่กินแบบนี้ไหมอะ
กินแบบนี้เลยครับผม
กินแบบนี้เลยเหรอปกติ
นี่ปกติผมแล้วครับเนี่ยขอเป็นลูกได้ไหมครับผมขอเป็นลูก
โอ้ไม่ไหว
นี่มา
พี่เอา
เนี่ยคนหาดใหญ่น่ารักมากคนใต้โคตรน่ารักเลยคุณผู้ชม
จริงใจนะเนี่ย
หมดไป4แล้วตอนนี้
อย่างน้อยก็ได้กินอาหารใต้แท้
วันนี้ใครดูจนจบคลิปนะเดี๋ยวผมมีสิ่งพิเศษจะให้ FC ทุกคนด้วย
ๆอ่า
รอดูท้ายคลิปครับผมว่าความพิเศษที่ผมจะมอบให้เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวดูกัน5 จานแล้วครับผมตอนนี้มาครับมา ขอแบบแซ่บๆนิดนึง ซีดเลย แซ่บอีหลีอ่ะคุณผู้ชมคำนี้ครับผม ไข่เป็ดโคตรดีเกินอ่ะ กุ้งทอดก็แบบว่า the best มากกรอบทุกชิ้นครับผม คำนี้ครับผม หมดแล้วครับคุณผู้ชม สั่งต่อเดี๋ยวไปดูเรียกใต้เจ้าของร้านอร่อยมากเลยพี่
หมดแล้วเหรอ
มีที่ร้านใช่ครับหมดแล้ว
โอ้โห หมดแล้ว8 จาน
ที่ร้านมีอย่างอื่นนอกจากเต้าคั่วไหมครับ
ก็มีข้าวมันแกงไก่ครับกับขนมจีน
ข้าวมันแกงไก่ไม่เคยกินเฮ้ยข้าวมันแกงไก่จานเท่าไหร่ครับ
35ครับ
ข้าวมันแกงไก่2จานครับขนมจีนเป็นขนมจีนอะไรครับผม
จีนน้ำยาของทางใต้ครับ
ของใต้เลยใช่ไหมครับมีกี่น้ำครับขนมจีน2น้ำแกงกะทิกับ
แกงเผ็ด
แกงกะทิกับแกงเผ็ดงั้นก็เอาอย่างละ2ครับผมแกงกะทิ2แกงเผ็ด2ครับแล้วก็เต้าคั่วพิเศษอีก2ครับ จำได้ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเรารอดูกันคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมตอนนี้มาแล้วครับผม8อย่างเฮ้ยเรามาซัดข้าวมันแกงไก่ก่อนไหมเขาจะใส่เป็นห่อมานะครับเมื่อกี้แต่ว่านี่เขาแกะใส่จานให้เรานะคุณผู้ชมมาครับ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านเลยคุณผู้ชมโอ้โหนี่เอาเรื่องอันนี้รสจัดอยู่นะ
เพราะว่าแกงใต้
หอมกะทินะครับผมชัดเจนมาก มีน้องปลาตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวเองอะ น้องน่ารัก ไปอีกจานเลยครับผมโอ้ยดิ ข้าวมันแกงใต้เฮ้ยข้าวมันแกงไก่ไปใต้อย่างเดียวเลยผมอะ
เมื่อกี้ผมก็พูดใต้
เนี่ยมะม่วง หอมมากมะม่วงเหมือนจะมีกลิ่นกะปิด้วยนะคุณผู้ชมคือรสชาติกินเข้าไปแล้วรสสัมผัสแบบใต้จริงๆอะ
น่าจะไก่ 10
10 จานแล้ว
จานแล้ว
เฮ้ย ต่อไปครับคุณผู้ชมขนมจีน
จีน
นี่อันนี้แน่เป็นน้ำยาทางใต้นะครับผม ดูสีหูคุณผู้ชมเอ้ยมา ไป โอ้โห โคตรอร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อยมากคุณผู้ชม
ออกไปทางไหน
มันไม่เหมือนรสชาติไม่เหมือนที่เคยกินเลยคุณผู้ชมรสชาติไม่ได้เผ็ดมากนะครับผม น้ำยากะทินะ เค็มๆหอมๆนัวๆไม่ได้เผ็ดมากด้วยนะครับผม
อืม
ตัวนี้ไม่เผ็ดแต่ตัวนี้ไม่แน่ดูสิโอ้โห ต้องรอดูขนมจีนหมูสับไม่ใช่หยอก อุ้ยอร่อยมากคุณผู้ชม อุ้ยผมชอบว่ะ
เด็กๆน่าจะชอบ
มันเป็นขนมจีนที่แบบเฮ้ยไม่เคยกินน้ำแบบนี้อร่อย อันนี้น้ำยาแกงเผ็ดนะครับอันนี้เป็นแกงกะทิมันก็เลยไม่เผ็ดมากไง
อ่า
แกงเผ็ดเดี๋ยวเรามาดูกัน มาคุณผู้ชมดู อ๋อ หัวนี้เผ็ด
สมชื่อสมชื่อ
สมชื่อเข้มข้นจัดจ้านชัดเจนครับผม กินเข้าไปมันจะได้กลิ่นแบบเหมือนธรรมชาติอะเหมือน feel พวกสมุนไพรหรืออะไรอย่างเงี้ย ว้า หมดแล้วผม โอ้ย เหี้ย
แล้วกินหวาน
กลับมากินหวานก่อนนะ ไม่ไหวคุณผู้ชมเผ็ดมาก ดูดิ50 บาทจุกๆทุกจานจริงๆ ไข่นี่คือต้องเก็บไว้ท้ายแล้วแบบมันดีมากคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูค่าเสียหายกันนะคุณผู้ชมว่าวันนี้ผมไปเสียเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมบอกเลยเชื่อไหมผมยังไม่อิ่ม <laughs> ได้ครับ
ติดไข่ ไข่เป็ดไข่
มาครับที่เด็ดของเรา
ทีเด็ด
อันนี้ถือว่าลองจากเต้าคั่วนิดเดียวดีจริงดีจริง เนี่ยมันเค็มมันนัวมันดีอะคุณผู้ชม
คือเขากินตัวไม่กินได้ไม่เบื่อ
ที่แรกมานึกว่าเขาจะมีเมนูเดียวนะครับสรุปมีหลายเมนูอยู่นะ
แต่ที่เด็ด
ไป รออะไรล่ะ มาคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยว ยังไม่อิ่มครับเดี๋ยวเราจะสั่งของทิ้งไว้ตอนนี้ลูกค้าเขาเยอะนะคุณผู้ชมเราจะสั่งของทิ้งไว้เมื่อกี้เราเห็นมันมีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งนะคุณผู้ชมเป็นร้านซาลาเปาลูกโคตรใหญ่เลยไหนๆเราก็มาแล้วเดี๋ยวเดินไปซื้อหน่อยเดินไปนิดเดียวเองเอามากินด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราสั่งทิ้งไว้นิดนึงขนมจีนมีอยู่ไหมครับ เส้นหมดแล้วโอ้ขนมจีนหมดแล้วอ๋อเหลือแต่เต้าคั่วใช่ไหมครับตอนนี้ งั้นผมว่าเต้าคั่วพิเศษอีก2จานก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมมาจ่ายนะครับ โอเคคุณผู้ชมระหว่างรอเดี๋ยวเราก็ทำลูกค้าเขาเยอะครับผม เราเดิน survey ครับผมคล้ายๆกับเยาวราชขนาดย่อมๆครับคุณผู้ชมนี่นะก็บรรยากาศนะมีวัดจีนนะ ซาลาเปาอยู่ข้างหน้านี่แหละ ร้านนี้ป่าวะโอ้ดูคนเต็มร้านเลยคุณผู้ชมราคาซาลาเปาครับเขาจะมีอยู่2แบบนะคุณผู้ชมร้านเกียรติฟั่งนะครับซาลาเปาสูตรโบราณ หมูใหญ่40หมูเล็ก30มีไส้สังขยาถั่วดำด้วยเดี๋ยวเราเอาแบบไปครบๆเลยนะ
ใช่
จุกจุกจุกเอาซาลาเปาได้ไหมครับหมูใหญ่2หมูเล็ก2ครับแล้วก็สังขยา2ถั่วดำ2ครับนี่คุณผู้ชมคนเยอะมากก็ดูลูกโคตรใหญ่โอ้โหยังกับกระหล่ำปีอะคุณผู้ชม
เป็นหัวเป็นหัว
โอ้เป็นหัวเลย เนี่ยอันนี้จะเป็นลูกเล็ก ดูลูกใหญ่นี่โอ้โหใหญ่จริงคุณผู้ชมใหญ่จริงครับ
208
208เป็น
180
180นี่ครับผม ขอบคุณนะครับว้าว
What bao is this? What is inside?
ซาลาเปา inside is pork cream yes and peanut ถั่ว peanut black ถั่วดำ <laughs> โอเคครับผม ครับถั่วดำ peanut black เฮียอะไรของกูเนี่ย กลับมาแล้วครับผม ไปเหมาซาลาเปามาเพิ่มครับกลัวไม่อิ่ม มา เต้าคั่วยังไม่ได้นะครับในขณะที่เราเดินเล่นมาแล้วนิดนึงนะครับคนที่ร้านเขาเยอะมากนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเทียบกันไหมคุณผู้ชมอันนี้ซาลาเปานะครับโอ้โหอันนี้คือขนาด40 บาท
40 บาท
40 บาทนะครับนี่อันนี้คือขนาดทั่วไปอันนี้ไม่ใช่ร้านเดียวกันนะครับคนละร้านอันนี้เอามาให้ดูนะครับผมอันนี้คือขนาดใหญ่ที่เราซื้อมา40อันนี้คือขนาดทั่วไปที่ผมซื้อ โอ้ใหญ่นะใหญ่มากใหญ่มากเรากินกันเลยระหว่างรอเต้าคั่วนี่คุณผู้ชมดูไส้ดิ โอ้เชี่ยโคตรเยอะนะ40 บาท เยอะมากคุณผู้ชมดูดิข้างในก็มีแบบไส้หมูสับนะมีพวกกุนเชียงมีเห็ดหอมนะคุณผู้ชมซาลาเปาแบบจีนแท้ๆมีไข่เค็มอย่างเงี้ยนะ อือ ขอบคุณครับโอ้ยซื้อไหนมาเนี่ยแก้วเท่าไหร่อ่ะ ฮะ25 บาท ตรงข้ามร้านเต้าคั่ว โอ้ยถูกมากแก้ว25 บาทเองอ่ะ
ยาวสูงมากเลย
โอ้ดิโอ้ยที่นี่ทำไมของกินถูกจังเลยอ่ะ
ถูกมากใช่
เฮ้ยซาลาเปาเนี่ยโคตรดีอยากทำเทปแยกเลยคุณผู้ชมถ้าใครอยากดูเทปแยกนะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวไว้จะมาทำแบบกินสถิติซาลาเปาลูกใหญ่เอาให้เยอะที่สุดจะกินได้กี่ลูกคอมเมนต์แล้วกดไลค์กันอาจจะมานะครับผม
อ่า ไม่พอไม่พอคอมเมนต์แล้ว donate มาด้วย เอาค่าถั่วมาด้วย
<laughs> ใหญ่แบบใหญ่จริงไม่จกตาคุณผู้ชมใหญ่โคตรโคตรดูครับผม แพมโห สะใจเกิน อันนี้ขนาดย่อม
ขนาดย่อม
ก็ลูกละ20 บาทถ้าเป็นไส้หมูรู้สึกว่าหมูเล็กจะ30สั่งหมูใหญ่ไปเลยคุณผู้ชม40
ดีกว่า
บาทได้โคตรใหญ่
ได้เพิ่มถึง2 เท่า
หมู20 บาทไส้แบบหนักๆเต็มๆเลยคุณผู้ชม ถั่วดำอร่อยมากไม่แห้งเลย นี่อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ
ใช่อะไรไม่รู้
สังขยา
ขยะ
เฮ้ยสังขยานี่แปลกมากเลยอ่ะมันสีนี้มันหวานหวานอ่ะมันหวานกัดไปแล้วเหมือนได้กัดน้ำตาลกรึบๆอ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ เฮ้ยอร่อย กินด้วยกันไหมครับซาลาเปา <laughs> เพราะว่ามีโอกาสข้างหน้าเดี๋ยวไปทำสถิตินะครับผมถั่วดำอ่ะ กลับมาเต้าคั่วครับผมไม่ได้เลยของดีเมืองสงขลานะครับ มันต้องจัดหนักๆครับผมจัดให้รู้จักครับ ตอนนี้จานที่18แล้ว18จานแล้วเหรอ ผมเห็นลูกค้าเวลาเขามากินนะครับพอได้ปุ๊บเขาจะใส่นี่เลยใส่แบบเนี้ย แต่ที่ผมไม่ใส่ไม่ใช่อะไรนะผมเผ็ด โทษนะครับที่ร้านมีของหวานไหมครับ เหลือกี่ถุงครับ เอา4เลยได้ไหมครับ เอาให้หมดร้านกูไปเลยพี่เขาบอก
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่ได้บัวลอย
คำสุดท้ายจานที่18ครับผม เป็นไง หมด ยังไม่หมดครับโอ้ ขอบคุณครับบัวลอย
ไม่ใช่
หัวร้านฮะเขาเรียกว่า
ไม่ใช่
ขนมหัวร้านเหรอครับขนมหัวร้าน
ทำไมต้องหัว
ปกติเคยกินแบบเนี้ยแต่เป็นบัวลอย ไม่ได้หวานมากหอมกะทิครับผมแป้งจะแบบนุ่มๆหนึบๆนะครับผมแล้วก็ หวานมันเค็มหอมกะทิชัดเจน อ้าว เดี๋ยวผมจะโดนนะครับ <laughs> เขาฟ้องผมกินหมด
ฟ้องอะครับฟ้อง
ป้ามาจากกรุงเทพอด
หมด
ทำไมอ่ะป้าไม่ได้กินมากี่ปีแล้วนะ12 ปีแล้ว
เพิ่งมากิน
โอ้ กินด้วยกันไหม
กลัวโควิด
อร่อยมาก ดูข้างในไหม ข้างในเป็นอย่างเงี้ย
ไส้ถั่ว
ไม่ได้หวานมากรสชาติอ่ะ
กำลังดี
เรียกได้ว่า วันนี้โคตรคุ้ม
โคตรคุ้มใช่
อาหารใต้ขนมจีนใต้ชากาแฟใต้ซาลาเปาใต้
ได้
ขนมหวานของใต้ใต้แท้ๆเลยครับวันนี้ตอนนี้เราก็กำลังจะใต้แล้ว <laughs> กินเยอะจนจะใต้แล้วนะครับผม โอ้ยอร่อยมากคุณผู้ชมประทับใจสุด ขอไปคุยกับแม่ค้าหน่อยสวัสดีครับคุณพี่ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่พี่จะนับถูก
<laughs> ถูกครับถูกมีโอ้ยผมก็นับไม่ถูกข้าวคั่วพิเศษ8ธรรมดา4ครับขนมจีน4ข้าวมันแกงไก่ แล้วก็ขนม4ถุงขนมหวาน
770ค่ะ
770 บาทรวมทุกอย่างแล้วโอ้ย770อิ่มมากคุ้มมากนี่ไม่ได้กินแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะมีซาลาเปาอีกด้วย อีก100 กว่าก็เกือบพันครับวันนี้ครับคุณผู้ชมที่ผมบอกไว้ท้ายคลิปว่าผมจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณผู้ชมสำหรับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินไว้ให้เป็น100ที่100ที่ครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มากินตามผมคือ100เนี่ยกินฟรีไปเลยโดยที่ผมจะจ่ายตังค์ให้ทางคุณพี่เขาไว้นะครับคุณผู้ชมเงื่อนไขก็ไม่ยากครับคุณผู้ชมแค่โชว์ครับว่าติดตามมาจากช่อง NAT VS Food โชว์ใบหน้าผมเนี่ยใน YouTube ให้พี่เขา <laughs> ให้พี่เขาดูนะครับเพื่อแลกกับกินฟรี1จานจำกัด1คนต่อ1จานนะครับผมก็แบ่งๆกันนะครับเพราะว่ามีน้อยครับ100ครับผม <laughs> ก็งั้นวันนี้ก็คิดรวมเลยครับของผมมี770แล้วก็จะมีอีก100จานมันจะเท่าไหร่ครับ40 10 400 คูณ100 ก็ 4,000เป็นประมาณ
คูณ 100 นะ 4,000
4,700 ใช่ไหมครับผม
4,000
1 2 3 4 5น่าผมให้ไป 5,000 ครับเผื่อครับผมอันนี้ถ้าใครมาตามกินนะครับก็ต้องมีหน้าผมให้ดูนะครับถึงจะให้กินยังไงผมฝากด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ผมให้ฝากร้านอีกทีครับผมว่าร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะไรยังไงครับพูดได้เลยครับผม
ครับ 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 ค่ะร้านเต้าคั่วป้าเอียดค่ะอยู่ถนนนางงามนะคะอยู่ใกล้ๆกับศาลหลักเมืองสงขลาค่ะ
ครับ
จะเปิดประมาณ7 โมงเช้า7 โมงครึ่งอะค่ะแล้วถึงประมาณบ่ายสอง จะปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
ครับปิดทุกวันจันทร์มานะครับผมบอกเลยว่าเต้าคั่วคือหากินยากไหมครับเอาจริงหากินยากใช่ไหมครับ
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ หากินยากค่ะขนาดสงขลาเป็นอาหารประจำสงขลาแต่ก็หายากค่ะ
สงขลา หายาก เนี่ยเขาบอกแล้วนะครับ
มีร้านนี้ค่ะ
ที่สำคัญนะครับขนมจีนก็อร่อยข้าวไก่อะไร
ข้าวมันแกงไก่
ข้าวมันแกงไก่ก็อร่อย
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่างแถวนี้ของกินเยอะด้วยคุณผู้ชมอันนี้ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่ตามมาเอาแค่100 คนเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าผมมีอยู่แค่นี้จริงๆครับคุณผู้ชมถ้าอนาคตผมรวยกว่านี้ผมจะให้1,000 ที่ 2,000 ที่ก็ค่อยว่ากันนะตอนนี้มันอาจจะร้อยหนึ่งก็อันนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับทาง FC ถ้าได้มาเที่ยวที่หาดใหญ่สงขลานะครับผมก็ตามกันมาได้นะครับผมกับร้าน
แล้วพวกละเอียดค่ะ
ร้านป้าเอียดเต้าคั่วป้าเอียดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะไปทำอะไรที่ไหนจะไป on tour ที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับบ๊ายบายโอ้ยอิ่ม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอขอบคุณพี่น้องชาวหาดใหญ่อีกครั้งนะครับขอบคุณจริงๆนะครับที่มาให้กำลังใจกันมาคอยเชียร์ผมในงานอร่อยเหาะนะจากคืนก่อนก็สนุกมากจริงครับมารอต่อคิวถ่ายรูปกับผมเป็นร้อยคนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆที่มาคอยเชียร์นะครับพี่น้องชาวใต้เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดีเลยครับและสำหรับสิ่งที่ผมได้ทำวันนี้นะครับที่ได้อุดหนุนร้านเต้าคั่วไก่นะครับ100 จานนะครับผมก็ถือว่าเป็นการขอบคุณเล็กๆน้อยๆนะครับจากพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับก็เป็นการตอบแทนเพื่อให้ FC ทางหาดใหญ่เนี่ยได้ไปกินฟรีกันหรือว่าภูมิภาคไหนก็แล้วแต่แหละก็สามารถไปกินกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวแนทก็จะเดินทางกลับไปที่ภูมิลำเนาตัวเองแล้วครับก็มีโอกาสครั้งหน้าก็น่าจะได้เจอกันอีกนะครับเรียนเชิญนะครับทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวถ้าผมลงคลิปไปนะครับผมขอให้ที่ร้านขายดีๆคนตามมากินเยอะๆเลยนะครับผม
ครับ ครับครับ
ก็อย่าลืมจดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวระวังขาดทุนนะครับผม
โอเค ได้ครับ
เดี๋ยวคนอาจจะมาถล่มแบบเพราะว่า FC เยอะมากครับประมาณแบบ10
ครับ
ล้านคนนะครับผมจะได้กินแค่100
10 ล้าน
คนนะครับ <laughs> รีบมานะครับก็มาอุดหนุนด้วยนะ
100 คนรีบมานะคะเร็ว 100 คนกินข้าวคั่วฟรีค่ะกินข้าวคั่วฟรี100 คนนะคะรีบมานะคะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับดูแลผมดีมากขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ยังไงเจอกันคุณผู้ชมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย